สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ หลังจากที่นุ่นเพิ่งได้รับของนะคะ แล้วก็เป็นคนส่งของเองครั้งแรกในการขายไม้เซลฟี่เนี่ยนะคะ เราก็เจอปัญหาในการที่เราจะเขียนที่อยู่ลูกค้ายังไงนะคะ แล้วแบบเราอยากจะทำให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมนุ่นก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ไปเจอแบบว่า template ดีๆนะคะ จะเอามาแจกทุกคนแบบที่มันเป็นแบบที่อยู่ของเรา แล้วก็เป็นที่อยู่ของลูกค้าแบบเนี้ย template เนี้ยนะคะ นุ่นได้มาจากผู้ชายคนหนึ่งในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะเอาลิงก์ของเขาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบคิดว่าเอออยากจะเอาไปใช้ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดมาให้ดูก่อน มาดูกันที่ชีตของ sender data นะคะ sender data เนี่ยก็เป็นผู้ส่งนั่นเองก็คือจะเป็นชื่อของเรานะคะ เราก็ไปใส่ชื่อเออบริษัท แล้วก็ที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรของเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะแบบลากลงมาเลยนะคะ เพื่อแบบให้มัน copy แล้วทีเนี้ยเขาจะมีแยกให้นะ คือเป็นไซส์ S M L สมมุติว่าถ้าใครที่แบบใช้อันเล็กใช่ไหม เราก็มาดูข้างๆ sender data นะคะ มันจะมีคำว่า print s นะเออ print เออ sender data s อย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วมันก็จะเป็นแบบอันเล็ก นี่เขาก็จะใส่มาให้เราเรียบร้อยเลย เราก็แค่กดปริ้นนะ อาจจะเลือกแค่หน้าเดียวก่อนก็ได้ อาจจะเลือกแค่หนึ่งหน้าอย่างเงี้ย ก็ปริ้นออกมานะคะ แล้วเราก็แค่ตัดเอาไปแปะเนาะ ต่อไปก็จะมีแบบ M แล้วก็ L ด้วยนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องมาใส่อะไรเพิ่มอีกแล้ว คือเราใส่แค่หน้านี้อะ sender data สีเหลืองเนี้ยหน้าเดียวเท่านั้นเอง หลังจากนั้นนะเราก็แค่ไปเติมเอ่อ address data ก็คือเป็นที่อยู่ของลูกค้านะคะ ไปเติมที่อยู่ของลูกค้าเหมือนกันเลยนะ แค่นั้น แล้วทีนี้เราก็มาเลือกเลยว่าจะปริ้นแบบ S หรือ M หรือ L มันก็แล้วแต่นะคะว่าของเราใช้กล่องใหญ่กล่องเล็ก ทีนี้เราก็ตัดมาแล้วก็แปะไว้ที่กล่องของเราได้เลยสำหรับใครที่แบบเพิ่งเริ่มทำแล้วออเดอร์ยังไม่เยอะมากนะคะ แบบเพิ่งเริ่มทำอ่ะ แล้วเรายังไม่ได้อยากแบบว่าซื้อที่ปริ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีนี้ดูได้เนาะ แต่ว่าเราก็อาจจะแบบต้องมานั่งตัดกระดาษนิดนึงนะคะ มันก็น่าจะเร็วกว่าการเขียนเองเนาะ เขียนทั้งชื่อของเราทั้งที่อยู่ลูกค้าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใครที่แค่แค่แบบหนึ่งกล่องอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่ต้องปริ้นก็ได้เขียนเอาก็ได้เนาะ แล้วแต่นะคะ ก็ถ้าชอบยังไงก็สามารถแบบไปกดลิงก์ลองโหลด template นี้มาใช้ดูได้เนาะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นุ่นนะ ใน YouTube Araya Psk นี้ได้เลยนะคะ นุ่นก็จะมีสาระดีๆมาแจก แล้วก็ลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ จะรวยๆเฮงๆปังๆนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครที่แบบมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย เผื่อว่าเออเรามีวิธีแล้วเราจะเอามาทำคลิปบอกทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย